ธรรมชาติก็พยายามหาทางออกให้ครับ ทำให้เราคลอดออกมาในขณะที่สมองและร่างกายยังพัฒนาไม่เต็มที่ครับ ซึ่งถ้าจะให้เปรียบเทียบเพื่อให้เห็นภาพง่าย ๆ ก็คือ เหมือนทารกมนุษย์เราคลอดออกมาก่อนกำหนดมาตั้งแต่แรกแล้วครับ
เดี๋ยวนะคะ คลอดก่อนกำหนดเหรอคะ คือเราทุกคนที่คลอดตามปกติเนี่ย จริง ๆ แล้วยังโตไม่เต็มที่เหรอคะพี่วิทย์
สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่วิทย์ป๊อปสมองซนพอดแคสต์ที่คุยได้ทุกเรื่องกับเพื่อนที่ชอบคิดเยอะแทนคุณ ผมพี่วิทย์ครับ
และน้องป๊อปเองค่ะ พี่วิทย์คะ ขอต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ ที่พี่วิทย์ทิ้งท้ายไว้ว่า การเดินสองขานำมาซึ่งความท้าทายครั้งใหญ่ นั่นก็คือการคลอดลูกที่ยากมาก น้องป๊อปได้สงสัยค่ะ ว่าแค่เรายืนตัวตรงเนี่ยนะคะ มันทำให้การคลอดลูกยากขึ้นขนาดนั้นเลยเหรอคะ
โห ต้องบอกว่ามันคือการแลกเปลี่ยนหรือ trade off ที่สำคัญมาก ๆ ของวิวัฒนาการเลยครับน้องป๊อป คือในขณะที่เราได้ข้อดีมหาศาลจากการยืนตัวตรงอย่างที่คุยกันไป ร่างกายของเราก็ต้องยอมสละอะไรบางอย่างไปเหมือนกัน และการแลกเปลี่ยนที่ส่งผลกระทบและเจ็บปวดที่สุด ก็คือความยากลำบากในการให้กำเนิดชีวิตใหม่ อย่างที่น้องป๊อปสงสัยนั่นแหละครับ
การคลอดลูกพอพี่วิทย์พูดแบบนี้ก็จริงด้วยนะคะ ไม่เคยคิดมุมนี้มาก่อนเลย แล้วทำไมการคลอดของเราถึงดูโหดกว่าสัตว์อื่นขนาดนั้นล่ะคะ
เพราะในขณะที่สัตว์อื่น ๆ ในธรรมชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นม้า วัว หรือแม้แต่ลิงชิมแปนซี เขาคลอดลูกเองได้สบายมากเลย ลูกเกิดมาแป๊บเดียวก็พร้อมจะวิ่งตามแม่แล้ว แทบไม่ต้องพึ่งใครเลยครับ แต่สำหรับมนุษย์เรา การคลอดลูกคืออีเวนต์ใหญ่ที่ต้องมีคนอื่นมาช่วย และหลายครั้งก็อันตรายถึงชีวิตได้ทั้งแม่และลูกเลยนะครับ
พอเปรียบเทียบแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยค่ะ จริงด้วยสัตว์อื่นๆเขาทำเองได้หมดเลย ไม่เคยเห็นต้องมีหมอตำแยแมวเลยนะคะ
<laughs> นั่นนะสิครับ ถ้าจะให้พูดแบบเห็นภาพที่สุดนะครับ ปัญหามันง่ายๆเลยครับน้องป๊อปคือ ของที่จะออกมามันใหญ่กว่าประตูทางออกครับ ง่ายๆแค่นั้นเลย หัวของทารกมนุษย์เรามีขนาดใหญ่มากเมื่อเทียบกับช่องเชิงกรานของแม่ จนแม่ต้องใช้แรงเบ่งมหาศาลเลยครับ
โห จริงเหรอคะพี่วิทย์แค่หัวอย่างเดียวก็เป็นปัญหาใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะ
ยังครับยังไม่หมดแค่นั้น เพราะพอหัวออกมาได้ก็ยังต้องคลอดช่วงไหล่ต่อ ซึ่งเป็นส่วนที่กว้างรองลงมา บางครั้งก็ยากไม่แพ้กันเลย ที่สำคัญคือเส้นทางการคลอดของทารกเรามันไม่เป็นเส้นตรงครับ
ไม่เป็นเส้นตรง หมายความว่ายังไงคะ
คือช่องทางเข้ากับช่องทางออกของเชิงกรานมันไม่ได้อยู่ในแนวเดียวกันครับทำให้หัวของทารกจะต้องหมุนตัวไปมา เพื่อหาทางผ่านออกมาให้ได้เหมือนเวลาที่เราจะเอาโต๊ะใหญ่ๆ ผ่านประตูแคบๆ เราก็ต้องหมุนหาเหลี่ยมเอาแบบนั้นเลยครับ
อ๋อ นึกภาพออกเลยค่ะ เหมือนกับว่าทางเข้าเป็นแนวนอน แต่ทางออกเป็นแนวตั้ง เลยต้องบิดตัวเพื่อจะออกมาให้ได้ แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ และที่อันตรายที่สุดคือ ทิศสุดท้ายที่หัวเด็กออกมา ใบหน้าของทารกจะหันไปทางด้านหลังของแม่ ซึ่งถ้าแม่พยายามก้มลงไปดึงลูกออกมาเองเหมือนที่สัตว์อื่นทำก็เท่ากับว่าแม่กำลังดึงให้ลูกเงยหน้าขึ้น ซึ่งอาจจะทำให้คอของลูกหักได้เลยนะครับ
โอ้โห อันตรายมากเลยนะคะนั่น ฟังดูน่ากลัวมากเลยค่ะ แล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะคะ
ก็อย่างที่เราคุยกันไปตอนก่อนหน้านี้ครับ ว่ากระดูกเชิงกรานของเรามันเปลี่ยนรูปร่างไปเพื่อให้เราเดินสองขาได้มั่นคงขึ้นทำให้กระดูกเชิงกรานของเราสั้นและแคบลงเมื่อเทียบกับสัตว์อื่นอย่างชิมแปนซี ในขณะเดียวกันสมองของทารกมนุษย์เรากลับใหญ่ขึ้นมาก ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้เราฉลาดกว่าสัตว์อื่นไงครับ ความขัดแย้งระหว่างหัวทารกที่ใหญ่ กับเชิงกรานที่แคบตรงนี้แหละครับ คือตัวปัญหาเลยครับ
อ๋อ เดี๋ยวนะคะพี่วิทย์ แปลว่าเชิงกรานเราต้องแคบลง เพื่อจะได้เดินเก่ง แต่หัวของลูกเราก็ดันใหญ่ขึ้นเพื่อจะได้ฉลาด โอ้โห มันย้อนแย้งกันสุดๆเลยนะคะเนี่ย เหมือนธรรมชาติสร้างเรามาให้เก่งเรื่องเดินกับเรื่องคิด แต่ลืมออกแบบทางออกไว้ให้ แบบนั้นหรือเปล่าคะ
<laughs> เป็นคำเปรียบเทียบที่เห็นภาพดีมากครับ ซึ่งความย้อนแย้งที่ว่านี้ในทางวิทยาศาสตร์เรามีชื่อเรียกเฉพาะเลยนะครับ เขาเรียกว่า obstetric dilemma หรือภาวะย้อนแย้งทางการคลอด มันคือความบังเอิญที่ย้อนแย้งกันจริง ๆ ครับ วิวัฒนาการไม่ได้มีแผนการล่วงหน้า มันก็แค่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปทีละอย่างทีละอย่าง จนมาลงเอยแบบนี้แหละครับ
ก็แหม ฟังดูแล้วเหมือนเป็นเหตุผลที่ทำให้ทุกวันนี้ต้องมีหมอสูติโดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วแบบนี้ธรรมชาติพยายามแก้ปัญหานี้ยังไงบ้างคะ
ธรรมชาติก็พยายามหาทางออกให้ครับ มีอยู่ 2 วิธีหลักๆ ที่เราเห็นได้ชัดเจนในตัวเราเลย วิธีแรกคือการทำให้กะโหลกของทารกยังไม่ปิดสนิทตอนคลอด หรือที่เราเรียกกันว่ากระหม่อมยังไม่ปิดนั่นเองครับ
อ๋อ ที่หัวของเด็กทารกจะนุ่มๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ การที่กะโหลกยังไม่เชื่อมติดกันสนิทแบบนี้ทำให้ระหว่างการคลอดกระดูกกะโหลกของทารก สามารถเบียดและซ้อนทับกันจนหัวเปลี่ยนรูปทรงไปชั่วขณะได้เลยครับ เพื่อลดขนาดให้ผ่านช่องคลอดที่แคบออกมาได้ครับ
หากะโหลกเปลี่ยนรูปเลยเหรอคะ โอ้โห มหัศจรรย์มากเลยค่ะ แต่ก็แอบน่ากลัวเหมือนกันนะคะ เหมือนร่างกายยอมทำทุกอย่างเพื่อให้เรารอดออกมาได้เลยค่ะ แล้วอีกวิธีล่ะคะ
วิธีที่ 2 ที่ธรรมชาติใช้ก็คือทำให้เราคลอดออกมาในขณะที่สมองและร่างกายยังพัฒนาไม่เต็มที่ครับ ซึ่งถ้าจะให้เปรียบเทียบเพื่อให้เห็นภาพง่ายๆ ก็คือ เหมือนทารกมนุษย์เราคลอดออกมาก่อนกำหนดมาตั้งแต่แรกแล้วครับ
เดี๋ยวนะคะ คลอดก่อนกำหนดเหรอคะ หมายความว่ายังไงคะ คือเราทุกคนที่คลอดตามปกติเนี่ย จริง ๆ แล้วยังโตไม่เต็มที่หรอคะพี่วิทย์
ใช่ครับ ถ้าเทียบกับพัฒนาการของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดอื่น ๆ จะเห็นภาพชัดเลย สภาพของทารกมนุษย์ตอนคลอด ถ้าเทียบกับลูกม้าที่เกิดมาแป๊บเดียวมันก็วิ่งได้แล้ว แต่ทารกแรกเกิดของเราจะอยู่ในสภาพที่ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย เหมือนออกมาดูโลกก่อนที่ร่างกายจะพร้อมเต็มที่นะครับ อย่าว่าแต่วิ่งเลย แค่ชันคอให้ตรงยังทำไม่ได้เลยครับ
จริงด้วยค่ะ นึกถึงหลานตัวเล็กๆเลย กว่าจะชันคอได้ก็นานเลยค่ะ
นั่นแหละครับ การที่เราคลอดออกมาแบบนี้ทำให้สมองและระบบประสาทของทารกยังไม่พร้อมทำงานเต็มที่ ในขณะที่ลูกสัตว์อื่น ๆ คลอดออกมา แล้วพร้อมวิ่งหนีผู้ล่าได้ทันที นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความท้าทายที่มนุษย์เราต้องเจอครับ
ฟังดูแล้วเหมือนแก้ปัญหาอย่างหนึ่ง แต่ก็สร้างปัญหาใหม่อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ กลายเป็นว่าเราต้องมาดูแลลูกที่ช่วยตัวเองไม่ได้ไปอีกตั้งหลายเดือนเลยสินะคะ
ถูกต้องเลยครับ และการที่ทารกคลอดออกมาในสภาพที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยเนี่ยแหละครับ ที่นำไปสู่ผลลัพธ์ที่สำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่ง
ผลลัพธ์อะไรเหรอคะ
คือมันทำให้มนุษย์เราจำเป็นต้องมีผู้ช่วยในการดูแลลูก ไม่ใช่แค่ตอนคลอด แต่คือหลังคลอดไปอีกเป็นปีๆเลยครับ เพราะการเลี้ยงทารกที่บอบบางขนาดนี้ในยุคหิน เป็นภารกิจที่ใหญ่เกินกว่าแม่คนเดียวจะรับไหวแน่นอนครับ
อ๋อ ก็เลยต้องช่วยกันเลี้ยง ซึ่งผู้ช่วยคนสำคัญนี่ น้องป๊อปจำได้ว่าเราเคยคุยกันไปแล้ว เกี่ยวกับเรื่องทฤษฎีคุณย่าใช่ไหมคะพี่วิทย์
ความจำดีมากเลยครับน้องป๊อป ใช่เลย ทฤษฎีคุณย่าที่เราเคยคุยกันไปใน episode ก่อนๆ ก็คือหนึ่งในคำอธิบายเรื่องนี้ การที่คุณย่าคุณยาย หรือแม้แต่ลุงป้าน้าอามาช่วยดูแลเด็กทารกกันเนี่ย นั่นคืออีกปัจจัยสำคัญที่ทำให้เผ่าพันธุ์มนุษย์ประสบความสำเร็จ และการช่วยเหลือกันนี่แหละครับ ที่เป็นรากฐานของการสร้างสังคมมนุษย์ขึ้นมาครับ
พอได้กลับมาพูดถึงอีกที ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลยค่ะ แปลว่าการที่เราต้องช่วยกันดูแลเด็กทารกที่อ่อนแอ ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้สังคมมนุษย์แตกต่างจากสัตว์อื่นด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ การช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการเลี้ยงลูกเนี่ยแหละครับ ที่กลายเป็นรากฐานสำคัญของการสร้างสังคมมนุษย์ขึ้นมา แต่ว่าการที่สมองเราใหญ่ขึ้น จนทำให้เกิดความท้าทายทั้งหมดนี้ เบื้องหลังมันมีเรื่องราวที่ลึกซึ้งกว่านั้นอีกนะครับ
ลึกซึ้งกว่านั้นอีกเหรอคะ แล้วอะไรกันแน่ที่ทำให้สมองเราใหญ่ขึ้นได้ขนาดนี้ จนกลายเป็นมนุษย์ที่ฉลาดกว่าสัตว์อื่น ๆ ได้ล่ะคะ
นั่นแหละครับ คือหัวข้อที่เราจะไปเจาะลึกกันในตอนหน้า เราจะไปสำรวจว่าทำไมบรรพบุรุษของเราถึงเริ่มพัฒนาสมองให้ใหญ่และซับซ้อนขึ้น อย่างก้าวกระโดด ซึ่งมันเริ่มต้นจากการที่เราเปลี่ยนมาหาอาหารแบบใหม่ และการค้นพบสำคัญบางอย่าง ที่เปลี่ยนวิถีชีวิตของเราไปตลอดกาล
โห ฟังแล้วยิ่งอยากรู้เลยค่ะ การกินอาหารเกี่ยวอะไรกับการพัฒนาสมองด้วย คุณผู้ฟังห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ ในตอนหน้ากับวิทย์ป๊อปสมองซนที่จะมาไขความลับสมองอันชาญฉลาดของพวกเรา
ใช่ครับ แล้ววันนี้พวกเราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ